สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้องค่ะบอนี่ดึงแขนเสื้อขึ้นแล้ว พร้อมแล้ว <laughs> แล้วก็มัดผมนะคะ วันนี้นะพี่น้องทรายจะทำของหวาน นานๆเนี่ยทำทีเห็นแล้วแบบว่าเสียดายน้องใหม่เพิ่นว่าถ้าพี่ชายจะกินว่าเพราะกินไหมจะเอาถิ่มอันไอที่เป็นเล็กๆหน่อยไหมจ๊ะแต่ว่าหัวใหญ่นิดนึงนี่โอเคอยู่เขาไม่เอาเก็บไว้เถอะเป็นพันแล้วก็นี่มันเหลือนะเพิ่นเลยว่าเอาไปทำของหวานกิน มันอะไรนะเขาเรียกมันม่วง แต่ว่ามันบ่ใหญ่พี่น้องคะปลูกที่อังกฤษเนาะน้องใหม่เขาปลูกแต่ก็เลยจะเอามาทำของหวานกินดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ค่อยๆปอกเปลือกออกพี่น้อง <laughs> นี่เราค่อยๆเฮ็ดเบิ่งแล้วค่ะ วันนี้มีกิจกรรมหลายอย่างอยู่ แต่ว่าเราก็เหมือนที่บ้านแหละจ้ะเลือกถ่ายเป็นบางอย่างเนาะให้ทุกคนได้ดูว่าอะไรบ้างเนาะแต่ว่าวันนี้นะคือจะไปธุระในเมืองพี่น้องคะจะขับรถไป เดี๋ยวปอกเสร็จแล้วค่อยล้างอีกทีเนาะอันนี้ล้างนิดหน่อยเปลือกมันขับรถไปทำธุระในเมืองแล้วก็ไปธนาคารให้คุณสามีด้วยนะจ๊ะพี่น้องคะทำหลายอย่างอยู่แล้วก็ซื้อของเพิ่ม ตอนแรกจอยชวนก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเมื่อคืนนี้คุยกับสามีแล้วว่าวันนี้ฉันไม่ได้ไปไหนนะคะ ถ้าเราได้ plan แล้วมันก็จะไม่ได้เปลี่ยน วันนี้ฉันไม่ได้ไปไหน สามีถามเนาะไม่ได้ไปหาจอยแล้วไม่ได้ไปเพราะจอยไม่ว่างจอยไปหาหมอนะจ๊ะใส่บ้างทีนี้น่ะ ก็เลย plan เอาอันนั้นไปทำธนาคารให้ไมเคิลทีนี้จอยตอนเช้าจอยก็เลยเขียนข้อความมาอีกทีว่าพี่ชายมาเด้อมาเด้อมาได้อยู่ไปหาหมอไม่นานนะฉันก็เลยบอกโอ๊ยไม่ได้ไปหรอกเพราะว่ามัน plan แบบว่าธุระไว้หลายอย่างแล้ว เพราะว่าเรา <laughs> เหมือนที่ว่านะจ๊ะถ้าได้ plan แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะให้เฮ็ดให้มันแล้วเฮ็ดธุระให้มันเรียบร้อยอาทิตย์หน้าค่อยไปหากันก็ได้ อันนี้มันม่วงนะคะ มันม่วง บางลูกมันเข้ามาบ่ม่วง <laughs> ไม่เอ้ยเดี๋ยวจ้ะลูกเล็กๆเนี่ยก็จะเอามาอันนั้น ก็จะเอามาเอาเปลือกออกแล้วก็ สมมุติว่ามันเป็นเหมือนบัวลอยน่ะนะจ๊ะ <laughs> ที่หัวเล็กๆน่ะนะพี่น้องคะนี่จ้ะให้มูเจ้าเบิงหัวเล็กๆ นี่ก็หัวน้อยๆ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 เบิงใช่แต่เสียดายมันก็เลยเอาล่องมาเบิงมาปาดเบิงว่าสันเอาเปลือกออกนิดนึงก็ให้มันเหมือนที่ทรายพูดเล่นน่ะนะจ๊ะว่า ให้มันเป็นเหมือนบัวลอยก้อนเล็กๆเนาะจ้ะเนาะนั่นเจ้าเบิง <laughs> พี่น้องค่ะไอ้ก้อนเล็กโอ้ยไอ้ลูกไอ้หัวเล็กมันเห็นไหมจ๊ะ นี่แหละคือแบบว่าไปปลูกนอนในที่อังกฤษนะ มันปลูกยากเลยพี่น้องของที่เป็นของไทยเฮาเนี่ยหมายถึงว่าธรรมชาติ ความอากาศมันบ่คือกันน่ะนะจ๊ะ นะมึงเจ้าถ้าจะค่อยๆ แกะไปเดี๋ยวมาแกงบวชด้วยกัน มึงเจ้ากระเบิงเนี่ย ตอนที่เราปาดเสร็จนะงามงามตาเป็นตาฮักคืออย่างนี้จ้ะ <laughs> น่ารักน่ารักเนาะพี่น้อง มันแบบว่าลูกเล็กๆเนาะอันลูกใหญ่ใส่ก็ปาดให้เป็นชิ้นเล็กๆก็คือจะได้กินอยู่ดอกถ้วยสองถ้วย พอดีพอดีนะนะจ๊ะไอ้ละกะทิ เป็นกะทิ ที่ไม่ใช่ของไทยเราแต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนเดิมถ้าเป็นของไทยเราอร่อยดีนะมันก็จะ ใส่จะเสื่อมันมากกว่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กะทิกล่องก็จะเอาใส่ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับไส้นี่ไม่ใช่คนที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ใช่คนที่ทำอาหารเก่งนะจ๊ะ <laughs> เราก็คือทำมาจากพี่ยูเนาะจ๊ะเราก็ถ่ายให้ดูเฉยๆว่าเราทำกินยังไงนะจ๊ะเอามาจากพี่ยูหรือว่าเอามาจากประสบการณ์ที่แม่พาทำกินในสนะจ๊ะเนาะ เกลือเปื้อนหมดพี่น้อง <laughs> มันกระเด็นนี่แหละ ถ้าเป็นเห็ดอาหารเนาะหรือว่าอยู่บ้านนี่คุณย่าเพิ่นจะใส่กันเปื้อนตลอดเลยเด้ เหตุผลของเพิ่นคือเพิ่นบ่ชอบให้เสื้อผ้าเพิ่นเปื้อนเพราะว่าเพิ่นใส่หลายครั้ง เสื้อผ้าเพิ่นนี่ แต่ละตัวนี้ใส่แบบว่าหลายครั้งนะพี่น้องคะ แต่ว่าของเรานี่ก็คือไม่เป็นไร ใส่เราก็ซักใส่ครั้งเดียวเราก็ซักเราทำให้ดูว่าเราทำกินยังไงเฉยๆเราไม่ได้ทำให้ไม่ได้สอนใครทำอาหารนะคะ หวานๆนี่เราก็จะแบบว่า ค่อยชิมทีหลังกันนะคะอันนี้น้ำตาลอะไรน้ำตาล ปี๊บหรือน้ำตาลอะไรเขาว่าใส่แล้วมันจะแบบว่าไม่เพิ่มความหวานที่มันไม่ได้หวานแบบเจี๊ยบนะคะหวานกลมกล่อมนะเขาว่านี่จ้ะนี่ใส่ก็มีน้ำตาลอันนี้พอดีเลย ใส่เกลือนิดนึงแซ่บอีหลีพี่น้องเพราะว่า มองไม่เห็น <laughs> เพราะว่า มันจะได้ออกกร่อยๆเนาะหมายถึงว่ามีความเค็มนิดนึงไม่ได้เค็มแบบว่าออกกร่อยๆก็เปิดเอาไฟแบบว่าไฟกลางๆ ไฟกลางๆเดี๋ยวใส่จะเคี่ยวอันนี้ให้มันละลายนิดนึงนะคะทุกคนคะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายนิดนึง จะเอานี้ใส่ เอามันใส่เลย ไม่มีใบเตยเนาะจ้ะบ้านเราถ้ามีใบเตยนะเอาใบเตยใส่น้ำโอ้ยหอมแซ่บพี่น้อง ฟ้าเงียบๆไปนิดนึงนี่แหละจ้ะให้มันสุกก่อนจ้ะพี่น้องประมาณ10 นาทีได้อยู่ดอกใช่ว่าก็สิสุกเพราะมันบ่หลายพี่น้องค่ะ สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว แต่มันไม่ม่วงมากเท่าไหร่เนาะถ้ามีใบเตยนี่จะหอมแซ่บนี่ อันนี้มันประมาณ15นาทีไส้ต้มพี่น้องจ๋า โอ้หกซะละ <laughs> สวยดีอยู่แต่ว่าหมายถึงมันไม่มีอะไรนะเขาเรียกว่ามันไม่สีม่วงมากจ้ะ สีไม่ม่วงมาก ใครชอบแบบว่ารสชาติที่ตัวเองทำเนาะใครทำแบบว่าใครชอบแบบนั้นก็ทำแบบนั้นนะสำหรับทรายมีความมันมีความหวานนิดไม่หวานนำนะแล้วก็มีความกร่อย เค็มแต่ว่าไม่ใช่เค็มนะกร่อยนิดนึงจาก เกลือมันก็จะอร่อยนะเข้ากัน หลังกินข้าวเสร็จกินของหวาน เหมือนผู้เฒ่านะพี่น้อง <laughs> อร่อยมากเลย แต่ไม่เหนียวมาก ถ้ามันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเราถ้ามัน ลูกใหญ่ๆเหนียวๆนะคงจะอร่อยกว่านี้ นี่ลูกเล็กๆที่เรา ปาดกัน มันเหมือนบัวลอย <laughs> ลูกเล็กเหนียวกว่า เหนียวกว่าลูกใหญ่ สามีนี่ไม่รู้ว่าจะกินไหมนะพี่น้อง ถ้าได้กินทุกคนก็คงเห็น แต่ถ้าเขาไม่กินก็คือไม่กินเนี่ยค่ะ ไมเคิลเนาะเป็นจังสันถ้าเพิ่นเห็นบางอย่างที่เพิ่นแบบว่าดูแล้วไม่ชอบโอ้ไม่เป็นไรฉันไม่กินไม่เอา ขอบคุณมากใช่ไหมแต่บางอย่างเขาก็อยากจะลองกินกับเราอยู่ ใส่กินนะคะ พี่น้องของหวาน แต่แล้วเราไม่ได้กินทุกวัน ไม่ได้กินบ่อยด้วยนะ แล้วทีนี้นะ เคล็ดลับในการกินของหวานพี่น้อง มันเป็นเคล็ดลับดอกใครๆก็รู้เนาะจะกินตอนกลางวัน ไม่อยากกินตอนเย็น เพราะตอนเย็นจะไม่ได้ไปออกกำลังกายไม่ได้ไปเดินไปอะไรเลย แซ่บแซ่บแซ่บ <coughs> เห็นมาลงคอ <laughs> อันนั้น เรากินตอนที่แบบว่า เรายังทำกิจกรรมได้อีกอยู่คือกลางวันนี่แหละนะพี่น้องคะเพราะว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอก ไปทำธุระก็ไปเดินเนาะค่ะเดินนู่นทำนั่นทำนี่แล้วกว่าจะถึงตอนเย็นก่อนเอาถึงจะกว่าจะถึงตอนนอน มันก็ใช้พลังงานจากนี้ไปเยอะแล้วจังสนามนี่คือเคล็ดลับคุณเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่ตอนเย็นจะไม่ค่อยกินอะไร น้อยมากที่จะกินตอนเย็น ฝึกให้เป็นนิสัยนะจ๊ะแต่ว่า กินอยู่ จะไม่เน้นแบบว่าอาหารหลักเป็นตอนเย็นเนาะยิ่งของหวานจะไม่อยากกินตอนเย็นนะสินะคะแต่ตอนกลางวันนี่จัดเต็มกินแบบนี้แหละแล้วทีนี้ อาหารกลางวันนี่ก็จัดเต็มคือกันแต่ว่าถ้าเป็นพวกตอนเย็นนี่กินเบาๆพี่น้องคะ กินผลไม้กินอะไรเล่นๆนะจ๊ะ ถ้าอิ่มมากจากตอนเช้าแล้ว เออจากตอนกลางวันมากๆตอนเย็นแทบจะไม่กินอะไรเลยมันจะบ่หิวมันติดนิสัยแล้ว แต่คนไหนไม่กินน้ำตาลได้ก็ดีนะพี่น้องเนาะลองไส้ขาดบ่ได้ แต่ไม่ใช่แบบว่ากินทุกวันแต่หมายถึงแบบนี้แหละนานๆทีกินน่ะนะจ๊ะ ไมเคิลกินแต่ว่าไมเคิลบอกว่ามันไม่เข้ากันพี่น้องค่ะเนาะใส่รู้อยู่ว่าไมเคิลเขา จะ
Thank you. It was all right.
อย่า เขาจะคิดยัง ไง
I don't think I'd want it again. If I saw it in a menu, I wouldn't order it. I'll have a glass of water.
ไมเคิลบอกว่ามันก็ alright มันก็กินได้อยู่แต่ว่าถ้ามันให้เลือกในเมนูที่จะสั่งอาหารเนี่ยฉันบ่สั่งไง นั่นแหละพี่น้องใส่ก็ถ่ายไมเคิลกินมาให้เบิ่งแล้วค่ะกินข้าวเสร็จเอานิดนึงไม่เพิ่นชิมเดี๋ยวใส่ก็จะไปนั่งกินเหลืออยู่นิดนึงใส่จะกินก็จะหมดแล้วนะจ๊ะพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะ It's alright นะไมเคิล
It's all right.
<laughs>